อืม แบบสดกับแซ่บแล้วลองแบบ อันนี้แบบสุกนะพี่น้องอันนี้หมกมาพี่น้อง อืม อืม มาหมกนี่หอม สุดเจียวเจียวที่แล้วกินส้มหมูนะพี่น้อง อันนี้เป็นส้มงัวพี่น้อง อืม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับมื้อนี้พบกับผมอิแอบแซบครับ ได้ส้มงัวมาพี่น้องครับเนี่ยได้ส้มงัวส้มตอนนะครับ อันนี้ได้แบบสดๆครับ อันนี้เป็นส้มงัวดิบนะฮะอันนี้แบบเป็นมกมกไฟนะครับมกไฟใบตองหอมหอมพี่น้องนี่ครับอันนี้ที่สุกแล้วนะครับ อันนี้ที่ดิบๆอยู่นะครับก็มากินแกล้มกับผักแพรวต้นหอมผักชีผักสลัดแล้วนี่ครับบักพริกครับบักพริกบักพริกกระเทียมมะกัดแล้วก็มะระบักเขือ แล้วก็มีโหระพานะพี่น้อง แต่ก็มากินกับข้าวเหนียวนะพี่น้องเนี่ยข้าวเหนียวว่างข้างล่างนะครับ ครับแต่ก่อนสิแซ่บกับส้มงัวนะฮะส้มงัวส้มตอนก็ ขออนุญาตพี่น้องนะขออนุญาตแก้คาวหน่อยนะครับ ก็คือเก่านะครับพี่น้องก็รบกวนพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ อิแอบแซบนะครับบ่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับรบกวนพี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขออนุญาตในอยเด้อพี่น้องนะขออนุญาตแก้คาวนะครับ อืม ครับกันเนี่ยเราจะกินแบบแบบสดก่อนนะพี่น้องเนี่ยเนี่ย อันนี้แบบ ส้มตอนแบบดิบๆพี่น้อง อืมโอ้กำลังสมพอดีเลยพี่น้อง นี่หอมผักชีมานำ อืม เพราะว่ากายได้พริกหน่วย อืม อืม สมเป็นแหละพี่น้องเปรี้ยวเลย อืม
หอมแดงหัวกระเทียม
ผมจะมี
กะทิปลาร้าปลาส้ม
พริกป่นมานำนะพี่น้อง
หัวหอมหัวกระเทียม
พริกป่นซอยหอมนำ
ปลาร้าปลากระดี กะทิปลาร้าปลาส้ม หอมแดงหัวกระเทียม พริกแห้งสองมะขาม
กินกับมะระพี่น้อง
หัวหอมหัวกระเทียม
อืม แบบสดกับแซ่บแล้วลองแบบ อันนี้แบบสุกนะพี่น้องอันนี้หมกมาพี่น้อง อืม อืม มาหมกนี่หอม สุดเจียวเจียวที่แล้วกินส้มหมูนะพี่น้อง อันนี้เป็นส้มงัวพี่น้อง อืม อืม เออแบบสุกนี่หอมจากเนื้อแน่นๆนะ อืม อืม อืมเล็กแกะแล้วแบบสุกพี่น้อง อันนี้แบบสุกพี่น้อง นี่ แบบสุกที่หอมหอมแบบหอมไฟหอมใบตองพี่น้องโอ้ นี่ครับแบบสุก โอ้แซ่บ แซ่บคนละแบบเลยพี่น้องแบบสุกก็แซ่บแบบดิบก็แซ่บอันนี้แบบดิบนะพี่น้อง เนี่ย พริกป่นเนี่ยมาก ถ้ามักแบบหอมๆพริกป่นพี่น้อง อืมใส่หอม ซอยหอมใส่น้ำ ซอยหอมแดงใส่โอ้ แซ่บ อืม กับกระเทียม อืม อันนี้แบบมก อืม อืม น้ำมักแพรวแซ่บเลยหอม อันนี้แบบดิบ กำลังเป็นแขนๆเลยพี่น้องอืมอันนี้แบบดิบเนาะ อืม เดี๋ยวแกะไปสองห่อเลย ห่อใบตองหนาอยู่พี่น้องมึง ซื้อเข้ามาแล้วพี่น้องไม่ได้เฮ็ดเองหรอก ห่อใบตองแบบหนาเลยเนี่ย อืม เดี๋ยวว่างเนี่ยอ่ะ อันนี้แบบดิบนะพี่น้อง อันนี้แกะแบบสุกอีกเดี๋ยวได้กินแบบรวดเดียวนะพี่น้องเนาะ นี่แบบนี้แบบสุก สุกนี่หอมหอม อืม วางไว้หมกเก่านี่แหละ เอาแบบสุกก่อนสุกมันหอมพี่น้อง อืม อืม กินกับบักมะละ อืม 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 <coughs> แบบดิบ อืม นุ่มครับ มีบักเขือนำพี่น้องยำบักเขือนำมั้ย อืม อืม แบบแบบตรงนี้หอมหอม อืม บักม่วงตก <laughs> อืมกัดบักพริกหน่อยกัดกระเทียมเข้าไป จับ รู้สึกว่าแบบซุปนี่หอมแซ่บกว่าเนาะพี่น้อง แต่ละคนมักอย่างนั้นเนาะ เดี๋ยวแกะแบบซุปอีกกัน ผมหมกแบบซุปมา สี่ห่อพี่น้อง ทุกอย่างมันก็หอมมันแข็ง อืมแจ้งแล้วทำเนี่ยพี่น้อง แต่เจ้านี่เขาจะแสบอยู่ โอ้แกะแม่นี่ครับห่วยขาด <laughs> อืมอันนี้แบบซุป อืมแบบดิบลองก่อน อืม สลับกันพี่น้อง อืม มันเป็นอะไรนะเปรี้ยวๆแล้วพี่น้อง อืม นัวเลย อืม โอ้แก โอ้ ถือบักพริกหน่วยเข้าไปหลายหน่วยเผ็ดอยู่พี่น้อง บ่ได้จำบักพริกป่นเลยอือ อืม ตอนนี้ส้มมันเป็นล่ะพอมาหมกสุกแล้วมันก็แซ่บ อืม อืม เม็ดแกง อืม โอ้เผ็ด ยำพริกหน่วยไปหลายหน่วยเผ็ดเลยพี่น้อง จะแซ่บ อืม อันนี้แบบดิบ อืม นี่ก็บอกเกลือกับทาอยู่ต่อ อืม ใส่กระเทียมกันไปนะพี่น้อง อืม ฝนตกเมื่อเสาร์เมื่อเช้า เรื่องกระดาษครึมๆ ครับครับ อันนี้เอาไว้เอาไปมกอีกพี่น้องมกอย่างแซ่บ ครับครับมื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บครับส้มงัวนะครับส้มงัวส้มตอนนะครับ กินกับผักหลากหลายอยู่พี่น้อง ยำกัดบักพริกหน่วยเขาไปนำเนี่ยโอ้ยแซ่บพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วบ่ได้คอมเมนต์แต่เข้ามารับชมก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็คือเก่าพี่น้องครับรบกวนพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอิแอบแซบนะครับ บ่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะช่อง อิแอบแซบก็รบกวนพี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเราอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับมันจะได้แจ้งเตือนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ ครับกับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ